สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะ พบกับผมเช่นเคยกับ TANET UBPATAM ครับ นี่ก็นำท่านมาพบกับสอง สหายสายเขียวครับ โกเบ เค สองร้อย รุ่น สิบ เอส เอ็ม นะฮะ กับโกเบ เค สองร้อย รุ่น สิบ ตัวท็อปนะฮะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือตัว เอส เอ็ม นะฮะ ไม่รู้ไปขุดที่ไหนนะฮะ คือจะย้ายขึ้นไปขุดข้างบนนะฮะ ไม่แน่ใจ กำลังไต่ขึ้นมาครับ มันเกาหลังให้ ฮีโน่หรือเปล่านะ โอ้คืบหน้าไปเยอะครับ ไม่มาหนึ่งอาทิตย์นะฮะ ขุดไปได้ ค่อนข้างจะเยอะครับ โอเบส เค สองร้อย รุ่น สิบ ตัวท็อปนะฮะ มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ Hino เจ ศูนย์ ห้า อี ที จี ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้าครับ ที่ สองพัน รอบต่อนาทีครับ ใบแท็ก แปดสิบ เซนครับ โรลเลอร์ เจ็ด ตัว แคเรียสอง บุงกี ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เซนติเมตรนะฮะ กล้องมองหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ครับ ตัวสับสวิตช์ control น้ำมันครับ นี่ไฮไลท์สำคัญครับ เอกลักษณ์ของโกเบครับ ไฟสวิงนะฮะ เสร็จจากชุดนี้เราก็จะไปหา โกเบ เค สองร้อย รุ่น แปด Super X ครับ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะ ไล่มาทีละคันทีละค่ายนะฮะ ข้างหลังผมก็จะเป็นรุ่น แปด Super X อีกหนึ่งคันครับ แล้วก็โคมาสุ พี ซี สองร้อย รุ่น แปด ครับ รับดินอยู่ข้างบนก็รุ่น แปด ครับ ฝั่งนู้นก็ยังเหมือนเดิมครับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี หนึ่งสามห้า เอ็กซ์ อี หนึ่งสามห้า บี ครับ แล้วก็ Sunny เอ ส วาย สอง สองหนึ่งห้า เอ ซี อี ครับ สิบล้อจะวิ่งได้ไหมครับ เป็นงานทอยนะฮะ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ซีซี ครับ ความจุกระบอกสูบสุทธินะฮะ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยก็โหมด H ก็ประมาณ สิบเจ็ด ลิตรต่อชั่วโมงครับ โหมด S ก็ประมาณ สิบสามจุดเจ็ด ลิตรต่อชั่วโมงนะ เมื่ออาทิตย์ก่อนก็ มารีวิวให้ดูว่า คันนี้รับดินนะฮะสำหรับเจ้ารุ่นสิบตัวท็อปนะฮะ วันนี้มาขุดคู่กับตัว เอส เอ็ม ครับ ดินค่อนข้างจะหนืดนะฮะ ดินบึงครับ ลงมาแล้วครับมา เอาดินออกจากกระบะให้ สิบล้อนะฮะเจ้า เอส เค สองร้อยรุ่นสิบ เอส เอ็ม นะ ทำงานคู่กันสองคันครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนขุดอยู่ฝั่งนู้นครับสำหรับตัว เอส เอ็ม ตัวนี้นะฮะ ทีนี้มาขุด ขุดเดียวฝั่งเดียวกันกับเจ้า รุ่นสิบตัวท็อปครับ โอ้โหสไลด์ลงไปแล้วครับอุ้ย เล่นสไลเดอร์ลงไปเลยครับสำหรับเจ้า เอส เอ็ม นะฮะ หลายค่ายให้ดูได้หลายค่ายเช่นเดิมครับวันนี้ครับถ้าฝนไม่ตกนะฮะ ส่วนมากมางานบึงนี้ฝนจะตกช่วงบ่ายๆนะ ต้องรีบถ่ายครับ ไม่งั้น ไม่ได้คลิปครับ แต่ที่เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันนะฮะ มาครับเริ่มแล้วครับ โยนดินให้กันแล้วฮะ สำหรับเจ้า KOBELCO SK200 รุ่นสิบ เอส เอ็ม กับ สิบตัวท็อปนะฮะ สิบตัวท็อปจะอยู่ข้างบนครับ สิบล้อวิ่งไม่ได้ก็ทอยดินแทนนะฮะ